ฟังความคิดเห็นจากน้องมูที่ทานโดยตรงดีกว่านะคะ น้องมูพูดเลยค่ะ
จ้าหนูชื่อหมูค่ะ หนูทานว่าเป็นต้อเนื้อค่ะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะคะ
ทานแล้วเห็นผลคุณ
ตามันก็ดีขึ้น
เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะบอกต่อกับคนที่เขามีปัญหาเรื่องดวงตาเนี่ย น้องมูจะบอกกับเขาว่ายังไงฮะ แนะนำให้เขาว่ายังไงฮะ
หนู บอกว่า กินไปเรื่อยๆค่ะ
ดีคอนแทคนะคะ
ดีคอนแทคค่ะ
ค่ะเรื่องค่ะ
หนูเชื่อ ที่ดีคอนแทคนั่นแหละค่ะหนูไปหาหมอแล้วหมดไปสองหมื่นกว่าหนู
อืม
กินดีคอนแทคค่ะ
ดีนะคะ
จ้ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะสำหรับความคิดเห็นที่
ดีขึ้น จ้ะสวัสดีค่ะ
มีปัญหาดวงตาก็คือดวงตาผ้ามัว มองมองไม่ค่อยเห็น มองไม่ชัดเลย
ค่ะ แล้ว
แล้วเห็นมองผ้ามัวไปหมดที่มองไม่เห็นเลย กลับมองเห็นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
ค่ะใช่ไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วอาการนะคะ ที่เคยเป็นอยู่ค่ะ ตอนนี้หายไปแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นจ้ะ
หวานขึ้นตาจอประสาทตาเสื่อม ไปฉีดยาสามครั้ง กลับมาก็ไม่รู้เรื่องว่าอะไรเลย แล้วก็ไปยิง <coughs> เลเซอร์ แสงเลเซอร์อีกสองครั้ง ก็ไม่ดีขึ้นเลย จนมาเจอเนี่ย <coughs> ดีคอนแทคเนี่ยกินแล้วรู้สึกว่า อืม มันดีขึ้นเยอะ มันเบาขึ้นเยอะ จากหยักใยไม่รู้หายไปไหนแล้ว สบายใจได้เลย เขาแจ๋วจริงๆดีจริง
ตาต้อกระจก โดยที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกต้องผ่าก็เลยได้ผ่าค่ะ หลังจากผ่าตาต้อกระจกมาแล้วก็รู้สึกระคายเคือง ไม่ค่อยสบาย แต่ว่าต้องใส่แว่นตลอดเวลา แต่หลังจากที่ลูกชายได้เอาดีคอนแทคมาให้ดิฉันทาน ดิฉันทานไปได้ประมาณสองเดือน ตอนนี้ตาสบายค่ะ เห็นอะไรก็ชัด ดูอะไรก็ดีหมด มีความรู้สึกว่าจิตใจก็สบาย เพราะว่าทานแล้วตาเราสบาย เวลาเราทำอะไรเราก็จะรู้สึกดี ปัจจุบันนี้ดิฉันไม่ต้องใส่แว่นสายตาเลยค่ะ อันนี้เป็นความจริงค่ะ อ่านหนังสือตัวเล็กตัวน้อยได้หมดเลย เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ เชิญค่ะ มาเป็นเพื่อนกับดี
ใหม่กลั่นประเสริฐกลางวันนี้ปกติแล้วจะแพ้แสงพระอาทิตย์ ไปหาหมอลองกินยามาหลายชนิดหลายอย่างแล้ว มันก็ไม่ดีขึ้นนะฮะพอดีมาเจอดีคอนแทคเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยตาเป็นต้อตาฝ้าตาฟาง รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นสายตาเราก็จะมองชัดเจนขึ้นอลองทานดีคอนแทคดูนะครับ ไว้วางใจได้ว่างั้นนะ
ฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามาสองปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ไปรักษา ทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้วตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น เออ ตาก็แจ่มขึ้น ก็อยากจะกินต่อต่อไป มันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆ
ตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค